สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ บีดออกจากโรงแรมแล้ว ที่อุดรธานี บีดก็ จะกลับไปที่ขอนแก่นและพรุ่งนี้บีดก็จะเดินทางต่อไปที่กรุงเทพนะคะ จะไปพักที่ขอนแก่น พักรถที่นั่นแล้วก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพ บีดไม่รู้หรอกค่ะว่าแถวนี้คือถนนอะไร <laughs> มันงงๆเนาะแต่ว่าก็ใช้เซนส์เอา บีดจะไปถนนมิตรภาพนะคะ เพื่อที่จะไปขอนแก่นเนาะ บีดออกจากโรงแรมเนี่ยเคยนั่งรถกับผู้กองครั้งเดียว แล้วก็พยายามจะจำเอาไม่ได้ถามสิริหรอกกลัวสิริพาเข้าป่ากล้วย ก็จำเอาค่ะ ผู้กองก็บอกว่าให้จำไว้จำไว้เงี้ยค่ะ ก็จำเอา ส่วนผู้กองเขาขับรถไปกรุงเทพก่อนแล้วเขาก็ขับรถของเขาไป อันนี้บีดก็จะกลับกรุงเทพเหมือนกัน พอดีแม่ให้แม่พักอยู่ที่โรงแรมกับพี่สาวนะคะ ดู เนี่ยมาถึงตรงนี้ค่ะมาถึงวงเวียนบีดก็จะเข้าทางขวาเนาะ เข้าเลี้ยวขวาเนี่ยค่ะ อันนี้บีดใช้มือซ้ายถ่ายนะคะ บีดจะเข้าทางขวาอ้อมวงเวียนนี้ ขออภัยนะคะ บีดก็อยากถ่ายไว้เป็นความทรงจำนะคะ เพราะว่าบีดมาดูแลแม่ที่นี่แล้วก็แม่ออกจากโรงพยาบาลพอดี บีดก็เลยจะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วตัดไหมแล้ว แล้วก็ บีดจะกลับไปหาหมอก่อน แล้วบีดก็จะกลับมาใหม่ หมอนัดตรวจอีกครั้งหนึ่งรอบต่อไปบีดก็จะหาหมอที่กรุงเทพเสร็จพอดี แล้วก็จะกลับมาหาแม่ใหม่ที่อุดรนะคะ พาแม่มาหาหมอที่โรงพยาบาลที่อุดรอีกครั้งหนึ่ง คือ แม่ยังไม่ค่อยแข็งแรงก็ให้พี่สาวดูแล้วก็ฝึกให้แม่เดินรออยู่ที่โรงแรม นะคะ นี่ อันนี้บีดว่าเป็นถนนมิตรภาพเพราะว่าบีดจำดอกทองกวาวได้ เพราะว่า วันที่มากับผู้กองก็พยายามจำนะคะ จำว่าตรงนี้คือถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราน่าจะเข้าเลนผิดไหม เข้าไปทางซ้ายได้ แต่บีดเข้าไม่ได้ นี่ ทางซ้ายก็เขาให้ไปได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องระมัดระวังเนาะ บีดเข้าเลนผิด ขออภัยนะคะ ถ้าถ่ายแล้วกล้องไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่งเนาะแต่บีก็ใช้สมาธิอยู่ บีก็ไม่ได้ประมาทเนาะ ตาไวอยู่ แต่ว่า อาจจะไม่ได้มองกล้องนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้เป็นถนนมิตรภาพกลางเมืองน่าจะเป็นกลางเมืองอุดรธานีนะคะ จะไม่ขับเลนขวาค่ะจะขับเลนซ้ายไปเรื่อยๆจนกว่า จะพ้นตรงนี้ พ้นตรงตัวเมืองอุดรแล้วบีก็จะหยุดวิดีโอไว้นู่นเครื่องบินมาแล้วนู่นมาจากกรุงเทพกำลังจะลงค่ะ นู่น เห็นเครื่องบินไหมคะคุณผู้ชมอยู่ข้างหน้านู่น บีดไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอหรอกค่ะเพราะว่าบีดก็ยุ่งๆเนาะอยู่โรงแรมก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลย อยากถ่ายอัปเดตให้ คนที่อยากรู้เรื่องของแม่บีด จะได้รู้นะคะว่า บางคน ไม่อยากโทรถามไม่อยากอะไรค่ะแต่อยากรู้อย่างเงี้ยค่ะ บีดจะไม่พูดถึงว่าเป็นใครนะคุณผู้ชมขออภัยนะคะเพราะว่าใส่แมสอยู่เพราะขับรถบีดก็ต้องใส่แมสอย่างนี้แหละ ออกคือออกอยู่ไหนก็คือใส่แมสเพราะติดแล้ว จะอัปเดตให้คนที่แบบอยากรู้เรื่องของแม่เอาขอชันขึ้นดีกว่าเพราะมันโดนทะเบียนรถเขาเนาะ อยากรู้เรื่องของแม่แต่ไม่อยากโทรถาม พูดง่ายๆว่า ถ้าพูดภาษาแบบ เถื่อนๆเหมือน Beach kk ก็คืออยากเสือกเรื่องของแม่แต่ไม่อยากโทรถาม พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ บีดวันนี้บีดจะสัมมนาคุณให้ว่า บอกว่าแม่บีดดีขึ้นแล้วนะ ไม่โทรถามก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่ Beach kk ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ขอผลบุญคุ้มครองแล้วก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คนที่ ว่าคนที่อะไรก็ บีก็อโหสิกรรมให้นะคะ บี คนที่ว่าคนที่ ตำหนิคนที่อะไรก็ช่างอ่ะบีจะอโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เพราะว่าการที่บีดมาอยู่ที่นี่บีดก็ ทั้งนอนโรงแรมทั้งนอนอยู่ในรถเพื่อดูแม่ นอนอยู่ในรถบีดเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยแต่ก็อดทนให้ถึงที่สุดแล้ว ก็ทำดีที่สุดแล้วแต่ว่า ถ้ามันมีสิ่งผิดพลาดก็ ใครว่าบีดก็ไม่ว่าหรอกค่ะบีดจะอโหสิกรรมให้คนที่เขาไม่อยู่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่บีดอยู่บีดก็รู้ว่าบีดเป็นยังไง เพื่อนๆค่ะบีดถึงตรงนี้แล้วค่ะ ถนนมิตรภาพเนาะ ที่มีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะคะ เลี้ยวซ้ายไปสกลนครนะคะไปถนนเลี่ยงเมือง ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่บีจะไปหมายเลข2ค่ะตรงไปนู่นค่ะ ถนนมิตรภาพค่ะไปขอนแก่น บีดว่าบีดจะน่าจะถึงขอนแก่นมืดอยู่เพราะว่ารถ ค่อนข้างจะติดเลยค่ะ รถติดเลยแหละ มันเป็นช่วงเวลาที่ คนเริ่มเลิกงานแล้วอ่ะเพื่อนๆคะจะบ่าย 3 โมงแล้วอ่ะ มันบ่าย 3 โมงแล้วเนาะ คนเลิกงานแล้วก็ คนค่อนข้างจะพลุ่นพล่านแล้วอ่ะรถเยอะมาก เนี่ย คุณผู้ชมคะบีดมาถึงแยกกุมภาวาปีแล้วค่ะ บีดขับไม่เร็วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ยังไงอะ ขับคนเดียวแล้วบีดค่อนข้างจะเหนื่อยด้วยเหนื่อยแบบ ร่างกายค่อนข้างจะอ่อนเพลียนะคะ เพราะว่า เฝ้าแม่ด้วยเนาะเฝ้าแม่ตอนกลางวันแล้วก็จะเหนื่อยจะค่อนข้างจะเหนื่อยแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนาะก็มานอนที่โรงแรมก็ หลับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหลับลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ขับอยู่เลนซ้ายนะคะปกติบีดจะไม่เคยขับรถช้าขนาดนี้บีดขับแค่60 70 80บีดขับเต็มที่ก็100อย่างเงี้ย อันนี้บีดต้องแบบ ต้องมีสติอะค่ะคุณผู้ชมต้องมีสติมากๆเลยเพราะว่าเรา พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเนาะ แล้วก็ไปคนเดียวด้วยก็ พยายาม ขับไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะขับดูวิวดูอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยอ่ะ มันรู้สึกว่ามันชิลๆในชีวิตเนี่ย ไม่ต้องเร่งรัดอะไรมากมายไปนอนขอนแก่น1 คืนแล้วบีดถึงจะ ตื่นตอนเช้าบีดถึงจะขับรถไป เข้ากรุงเทพนะคะหรือไม่ก็จะนอนที่ขอนแก่นสัก2 วันอย่างเงี้ยวันนี้ไปถึงน่าจะมืดค่ะเพราะว่าบีดขับไม่เร็วน่าจะประมาณ6 โมงเย็นนู่นแหละกว่าจะถึงขอนแก่นค่ะ ทีนี้พอถึงขอนแก่นแล้วเราก็ต้องดูสภาพร่างกายว่าเราจะขับรถไปถึงกรุงเทพไหมอะไรเงี้ย ประเมินร่างกายตัวเองก่อนเนี่ยค่ะ เนื่องจาก ที่บีดจะกลับกรุงเทพเนี่ยบีดจะ กลับไปพบหมอตามนัดนะคะเดี๋ยวหมอที่ว่า บีดไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ แต่บีดก็อดทนได้บีดมาอยู่ที่ แม่เข้าโรงพยาบาลอยู่ที่จังหวัดอุดรนี่ก็ แม่มาอยู่ที่นี่ก็ประมาณตั้งแต่แม่เจ็บมานี่ก็22 วันเต็มๆนะคะเพื่อนๆคะ22 วันแล้วแล้วก็รวมทั้งที่ผ่าตัดที่อะไรอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มาพักอยู่ที่โรงแรมน่ะ22 วันเต็มๆ ผู้กองเขาทำงานเขาต้องกลับไปก่อนนะคะ เขาก็ขับรถเขาไปก่อนผู้กองอ่ะอันนี้รถบีดก็ วันนั้นผู้กองก็กลับคนเดียวก็ขับรถกลับคนเดียวอันนี้รถบีดก็ จะขับรถกลับคนเดียวเหมือนกันค่ะ และบีดไปหาหมอเสร็จบีดถึงจะกลับมาหาแม่ใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่โรงแรมก็ให้พี่สาวดูแลแม่ไปก่อน คนเดียวนะคะ ให้พักอยู่โรงแรมรอ อะไรอะ รอถึงวันที่หมอนัดเนาะเพราะว่าเรายังไม่กล้าเคลื่อนย้ายแม่ไปไหน กลัว แผลผ่าตัดแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ทางโรงพยาบาลก็ให้คำแนะนำดีมากบอกว่า ถ้าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยยังไม่แข็งแรงยังเดินไม่ได้กลัวแผลแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้อง พักอยู่โรงแรมไปก่อน อยู่ที่อุดรไปก่อนแล้วก็ แม่น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วบีก็จะกลับมาใหม่มาหาแม่ใหม่ที่อุดรนะคะ สังเกตว่าบีจะขับรถช้ามากเลยบีขับนี่บีขับ100เองนะคะบีไม่ถึง140นะบีขับ100เองแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย เอามือนึงถ่ายไปด้วยนะคะ ขับรถก็ขับอะไรเงี้ยขับมือเดียวเพราะว่า มันไม่ค่อยมีรถเยอะค่ะ ไม่ค่อยมีรถเยอะบีก็ขับไปเรื่อยๆของบีเงี้ย ถ้ากลับกรุงเทพเลยอ่ะบีน่าจะขับเร็วกว่านี้อันนี้บีไม่ได้กลับกรุงเทพเลยบีต้องไปพักที่ขอนแก่นก่อนบีก็เลยแบบชิลๆบีไม่เร่งรีบมากนะคะ ขับแค่100อย่างเงี้ยค่ะ ขับเลนซ้ายไม่ได้ขับเลนขวาจริงๆแล้วบีไม่ชอบขับรถเลนซ้ายนะบอกก่อน ขับรถเลนซ้ายนี่ขับยากที่สุดเลย เพราะอะไรอ่ะ ทั้งมอไซค์เนาะทั้งชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังมากที่สุดเลยถ้าขับเลนซ้ายเนี่ย เลย นอกจากจะแซงอย่างเงี้ยค่ะ ในเขตชุมชนยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะถ้าเราขับเร็วเนาะต้องตาให้ไวอย่างเงี้ย แล้ว อะไรนะสติสัมปชัญญะเราอาจจะไม่ครบอ่ะ บีดขับเนี่ยบีดไม่ได้ดูกล้องนะคะบีดแค่ใช้มือ ค้ำไว้ตรงพวงมาลัย บีดไม่ได้เอาที่อะไรนะที่แขวนกล้องในรถมาบีดก็ใช้ถ่ายแบบนี้แหละ ถ่ายเพราะว่าอะไร เรา เราบันทึกเป็นความทรงจำของเราเฉยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เราบันทึกเป็นความทรงจำของเราว่า เรามานี้นะวิดีโอนี้นะคือวิดีโอที่เรามาดูแม่มา เฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลแล้วเรากลับไปกรุงเทพเรากลับไปคนเดียวเราขับรถไปคนเดียว บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ บีจะชอบบันทึกเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ข้างหน้านี้เขียนว่ากุมภวาปีนะคะ ตรงไปขอนแก่น ก็อีกไม่นานนะคะจริงๆถ้าบีดเหยียบคนบีขับคนเดียวแป๊บเดียวถึงอะค่ะ ถ้าเหยียบจริงๆจังๆอะ บีดเหยียบ140สบายๆนะคะถ้าขับคนเดียวแป๊บเดียวถึงขอนแก่นอะ แต่ว่า ยังไงอะ มาที่ไหนก็รีบๆรีบๆนะคุณผู้ชม มาที่ไหนทำไมต้องรีบรีบตลอดนะคะ พอรีบตลอดเราจะไม่เห็นข้างทางเลยว่าเราผ่านที่ไหนไปยังไงมายังไงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่รีบเราจะมองข้างซ้ายข้างขวาเราจะมองเราจะรู้ว่า ตรงที่เราผ่านคือที่ไหนที่ไหนข้าวงามไหมอ้อยงามไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ อยู่อุดรนานก็พูดถึงว่าก็รู้จักนิสัยคนอุดรนะคะรู้จักคนที่ อยู่โรงพยาบาลที่คุยกันรู้จักแบบ รู้จักว่าคนอุดรเป็นคนยังไงอย่างเงี้ย <laughs> พูดแบบนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ เขียนว่ากุมภวาปีตะกี้น่าจะเลี้ยวไปเข้าอำเภอกุมภวาปีเนาะ ตรงไปขอนแก่นอันนี้บีดผ่านกุมภวาปีมาแล้วค่ะ ผ่านจะแยกกุมภวาปีดูอ้อยงามมาก อ้อยงามจริงๆนะ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ อ้อยทั้งสองข้างทางงามมากอะบรรยากาศดีนะแถวนี้ค่ะ แต่ว่าขอตินิดนึงนะ ตรงเกาะกลางนี่รกรก <laughs> ไม่รู้ทำไมถึงไม่ตัดก็ไม่รู้นะหรือว่าต้อง เกาะกลางรกอ่ะ ถ้าขับกลางคืนก็จะ น่ากลัวอยู่ เพราะว่าอะไรมันมองไม่ค่อยเห็นน่ะไม่ได้กลัวอย่างอื่นนะกลัวแบบว่า มันความมืดนี่แหละมันมองไม่ค่อยเห็นน่ะสายตาต้องดีอะค่ะ โอเคก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ